วอล์กเอาหล่อๆเพื่อนวอล์กเอาหล่อๆเพื่อนอ่าปีแคปครับผมเตอนี่นี่เป็นไง มาดิ นี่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  เฮ้ย ต้องสยบคำคมนี้หน่อยเว้ย ไอ ดี FIFA โฟร์ Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี เทพๆบีทองเอ็มล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอดแน่นอนครับที่นี่ที่เดียวมีบริการปั๊ม M และบริการรับดึงนักเตะอีกด้วยใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับหมดปัญหาการเติมเกมที่ยากแสนยาก You Can Play เว็บไซต์บริการรับเติมเกมใครที่กำลังจะเติมฟีฟ่าราคาถูกกว่าเติมเองได้เชลเยอะเติมง่ายเข้าเร็วใครๆก็เติมได้นอกเหนือจากนี้ยังมีบริการอื่นอีกมากมายทั้งเติมเกมออนไลน์ชั้นนำเช่น Valorant อาร์ โอ วี หรือแม้กระทั่งเกมอื่นๆที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ You Can Play เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆสำหรับใครที่คิดจะเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างครับไปร่วมสนุกกันเลย กิจกรรมบอลโลกสดๆร้อนๆนะ The Final Begin นะหลังจากที่แบบว่าทีมใหญ่ๆในแบบว่าที่ไปเตะบอลโลกแพ้ยับล่าสุดนี้อิหร่านชนะเวล สองศูนย์ ญี่ปุ่นชนะเยอรมัน สองหนึ่ง แล้วก็ซาอุดิอาระเบียชนะอาร์เจนตินามันเหลือจะเชื่อแล้วกิจกรรมนี้ทำมาพอดีแล้วมาอวยนักเตะบอลโลกด้วยซึ่งวันนี้พี่บอกเลยว่าหลังจากที่เราได้ลงเพจฟีฟ่านะครับวันนี้แหละเราจะขอลงอีกใหม่วันก่อนนี้ประมาณแสนกว่าล้านยังได้ลงนะเดี๋ยววันนี้ขอสักล้านล้านแล้วกันเขาได้ล้านล้านนี่พี่บอกเลยว่าตึงๆแน่ๆอย่างงี้วันนี้ขอบคุณน้องจีจีด้วยนะที่ฝากมาเปิดนะ หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ บอกเลยบอกเลยอารมณ์ดีอารมณ์ดีวันนี้ หลายหลุมหลายหลุมอันดับแรกก็เหมือนเดิมครับมีรูปแบบหนึ่งรูปแบบสองเหมือนเดิมครับแล้วก็กิจกรรมนี้ก็จะมาอวยในเรื่องของการตีบวกด้วยแล้วก็การด้านล่างคือ ยี่สิบเอ็ด ยู ท็อป สองร้อยนะครับหลังจากที่ ไอ ดี น้องส้มๆเนี่ยเราได้ ยี่สิบเอ็ด ยู มาเป็นฮอลแลนด์กองหลังแล้วเป็นมัตไทเดลิกนะฮะไม่ใช่ฟันไดโอเคแลกเปลี่ยนไปก่อนเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาตาของบอดี้สแลมนะครับ แม้รู้ว่าฉันเป็นนาฬิกาฟ้าเฮียเนี่ยคนละเพลงละมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรอกเฮ้ยรูปแบบสองไปอันดับแรกเรารับนี้ไปก่อนนี่ของดีๆทั้งนั้น โอ้โหเอ้ยแต่วันนี้เราต้องแบบว่าบอกรักกาลีน่าหน่อยนะคือมันจะมีคลิปหนึ่งที่พี่บอกรักกาลีน่าแล้วแบบว่าโอ้โหเปิดได้ของแบบลั่นๆเลยนะฮะรูปแบบหนึ่งรูปแบบสองเหมือนเดิมครับเก็บสามเม็ดนี้ครับทองแดงเงินแล้วก็ทองเพื่อจะได้การสะสมฝั่งซ้ายมือครับไม่เป็นการเสียเวลาตะกี้นี้เขาบอกว่าเงินได้เยอะนะฮะประมาณหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนล้านนะต่อหนึ่งหมื่นนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันด้วยถ้าใครดวงดีก็มีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยถ้าคลิปนี้ลงไปเหมือนกับโปรแรกเชลมันจะหมดละมั้งครับพี่จำไม่ผิดนะครับตอนนี้คือมีโปรแรกเชลก็คือเพิ่มมาอีกสามร้อยเอาง่ายๆนะครับเพิ่มมาอีกสามร้อยนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรเราวัดใจไปอยู่แล้วก็ยังไม่จี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้างเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่หากเปรียบเป็นเธอเธอจะดีกว่า
Okay.
หรือถ้าใครแบบว่าเออดูแล้วชอบใจคอมเมนต์ด้วยพี่จะได้รู้ว่าอ๋อชอบคลิปประมาณนี้ชอบแนวทางประมาณนี้
ใครๆก็บอกปิงมือทองแต่ทำไมกลิ่นเหม็นเหม็นแถมได้ยินเสียงคลื่นผลึกเกลือตกเต็มโต๊ะ
อุ้ยขอบคุณห้า donate ด้วยใครๆก็บอกปิงมือทองให้มันเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวคุณรู้จักแน่ เดี๋ยวคุณรู้จักปิงมือทองแน่อ่ะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่แตกหรอกมั้งเพื่อนเออใครจะบอกว่าพี่ปิงโอ้พี่ปิงทำไมใช้เยอะจังอ่าเอาชัวร์ไง เอาชัวร์ไงบางทีนี้ถ้าไม่เต็มร้อยแม่งแตกนะครับเราเอาชัวร์ที่สุดอะดีกว่าเอาชัวร์ไว้ก่อนเชื่อพี่
เพิ่งมาลงยังครับ
อุ้ยเพิ่งมาลงขอบคุณน้องส้มหนึ่งร้อย donate ครับยังดิโห ยังไม่ลงดิน้องส้ม ยังไม่ลงยังไม่ลงโหน้องส้มมาใครจะไปลงแล้ว ลงอ่างไหมล่ะน้องนั่นนี่ แปดสิบหกอย่าแตกนะเพื่อนเอ้ยพี่ว่ามีลางสังหรณ์ว่ามันจะแตกว่ะ มีลางสังหรณ์ว่าแตกพี่เอายัดเต็มร้อยเลย มีละอันนี้แตกอยู่แล้วอันนี้คือรับประกันเลยว่าแตก เพ้งอ่ะโอ้ยอุ้ยอันนี้เป็นไอดีแรกที่ไม่แตกเลยนะเนี่ยโอ้เป็นไอดีแรกที่ไม่แตกนะเนี่ยว้าวว้าวว้าวเอาละเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะได้สักเท่าไหร่ไปดูข้างในเลยครับ เอาละเรามาดูที่เงินตอนนี้เงินเรามีอยู่ สองหมื่นเก้าพัน แล้วกันตีกลมๆ สองหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งแสนสองพันล้านเออได้มาหนึ่งแสนสองพันล้านอ่ะเดี๋ยวเรามาจากยี่สิบเก้าแล้วพี่จดไว้ก่อนแล้วกันเรามาจากยี่สิบเก้าเนาะอ่ะมาจากยี่สิบเก้าแล้วกันมา เดี๋ยวเราไปเปิดที่แพ็คนักเตะกันก่อนครับใบนี้แหละมีโอกาสที่เราจะ walk out ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ดับเบิลยู ซี เฮ้ยน้องคนนี้เพิ่งฝากพี่มาเปิดครั้งแรกนะขอลั่นๆให้น้องเขาหน่อยละกันครับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์ด้วยนะเรามาเป็น บี ที บี
ถ้าโตโน่ต้องมานะครับ ถ้าไม่ถึงแสนล้านห้าสิบห้า
เฮ้ย ขอบคุณหนึ่งร้อย donate ด้วยนะเอ้ยมันต้องมันต้องมาอยู่แล้วน้องเดชวัฒน์คุณด้วยหนึ่งร้อย donate ครับมาแน่เดี๋ยวรู้จักแน่ เจอท่าโตโน่เข้าไปเป็นไงเป็นไวรัลกันเลยทีเดียวโตโน่ ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบสองบวกห้า จัดปุ๋ย เออ walk out เออ walk โชว์เข้าไป เอ้ยเอ้ย เอ้ยบริแบ็กไอปีกซ้ายเลอรอยซาเน่ครับเยอรมนีลอยซาเน่หมื่นหกพันล้านแล้วก็เป็นเปริสิตเซอริงครับแมตตี้แคทเดียโก้คอสตาแล้วก็เป็นคิมจินซูนะครับก็คือจีซูนี่ก็คือเป็นนักร้องวงแบ็คพิงนะครับก็เป็นพี่คนที่แบบโตอะไรอ่ะเป็นหล่อนไงโอ้ยขอบคุณกดไลค์ด้วยนี่มันต้องอย่างนี้นี่ช่วยกันกดไลค์คนละไม้คนละมือใบนี้ ยังไงใบนี้ก็แบบ walk out หล่อๆแล้วกันโชว์เข้าไปเนาะปรรับปึ้งปึ้ง ปรรับปึ้งปึ้งเออ บี ที บี เฉย เศษฝรั่งกองหน้าเบนเซม่า เบนเซม่า บวกห้าด้วยเฮ้ย ไอ้ walk เรื่อยๆอย่างนี้มันก็แบบว่ามีโอกาสที่จะได้ของดิบของดีอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยแล้วก็เป็นราฟินญาครับโอเซนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามีทั้งหมดห้าใบก็อย่างที่บอกคืออย่างที่คนทุกคนรู้กันนั่นทุกคนแบบว่าดูคลิปพี่ตลอดนี่จะรู้เลยนะว่าไอ้การ์ดทรงติงนี้นี่คือแบบว่าแทบจะไม่ได้ถึงพันล้านเลยก็ว่าได้เออแต่ก็พี่ก็เชื่อว่าพลังเส้นสนามมันทำให้ทุกคนผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ครับ ใบแรกทักทายไปก่อนเบาๆเบาๆขอไฟมามา โอ้โหร้อยล้านเป็นไงไม่ถึงพันล้านเป็นไงไม่ยังอยู่หลักร้อยล้านโอ้โห ผมนี่อย่างชอบเลย ผมนี่อย่างชอบเลย ผมนี่อย่างชอบเป็นไงพี่บอกแล้วตลอด ถ้ามาเป็นแบบว่าแบบว่าหมื่นล้านนะเดี๋ยวถ้าโตโน่มาแล้วภาพโตโน่นี้มาแล้วเดี๋ยวเจอแน่หลังจากสตาร์ทมอไซค์แล้วอะไป ภาพจำยังชัดเจนนะดิขอแบบลั่นๆโอ้โห แอล แอล มาเจสซี่โอ้โหอุ้ยอุ้ยก็หมื่นล้านอยู่นะเจสซี่ทำเป็นเล่นไปนั่นนะ ทำเป็นเล่นนะเจสซี่ลินการ์ด โอ้ย อีกใบ ก็อย่ามาจี้ใจให้มันมาก โอ้โห ร้อยล้านกูสองใบดิเบิ้ลดิ เบิ้ลดิ เบิ้ลดิ เออ อี บี เอส เยอรมนีกลางรุกเยอรมันใครว่ากลางรุก เออมาติวเตอร์นี่นี่เป็นไงมาดิ นี่นี่นี่ เฮ้ย ต้องสยบคำคมนี้หน่อยเว้ย โลท่ามัตเตลาอุดนี่มันไงล่ะโลท่ามัตเตลาอุดมาก่อน เจ็ดหมื่น ล้านเบาๆไว้ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวรู้เรื่องนะเมื่อกี้กางเกงในไม่ได้ใส่ด้วยนะเมื่อกี้เดี๋ยวไปซูมดูนะคะเด็กๆพอมันมาเยอะต่อมันไม่มาแล้วเออมันเฮ้ยมันมาเยอะแล้วดิคือช่วงนี้ครับไลค์ไม่ถึงร้อยเลยนะอย่าลืมกดให้พี่ด้วย ขอร้องยอดวิวเป็นเป็นแสนเป็นล้านกดไลค์ไม่ถึงร้อยมันเป็นไปได้ไงอ่ะกดให้หน่อยได้ไหมล่ะจุ๊บจุ๊บ วอล์กเอาหล่อๆเพื่อนวอล์กเอาหล่อๆเพื่อนอ่าปีแคปครับผมเศษไอฮอลแลนด์ประตู ประตูฮอลแลนด์หรือหรือฝรั่งเศสนะฮอลแลนด์เหรอ ฮอลแลนด์มาสกิลเบอร์ครับฮอลแลนด์นะไม่ใช่ฝรั่งเศสนะเป็นฮอลแลนด์นะฮะอืม ก็ไม่แย่ไม่แย่ก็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 ถือว่าดีถือว่าดีนั่นนั่นนั่นเอาละ ก็ถือว่าได้ลุ้นได้ลุ้นเออการ์ดให้มันได้แบบเออบวกบวกบวกแปดอย่างนี้หน่อยเพื่อน ถ้ามาเป็นแบบว่าโปหลอกโปแลนด์มานี่รู้เรื่องแล้วเนี่ย มา จิบน้ำเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้มันจะรวยว่ะวันนี้มันจะรวยนะเนี่ยเอ้ย จี เอ็ม แอบปรับ rate มาดีนะเนี่ย แอบปรับ rate มาดีต่อไปนี้นี่ดูทรงที่แบบว่าอาจจะเป็นตอเลส อี บี เอส บวกแปดอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นวินิซิอุสยี่สิบเอ็ด ยู บวกแปดหรือเบเซม่าอย่างเงี้ย ให้ได้แบบว่าได้ร่ำได้รวยเนี่ยเหมือนกับเนี่ยคนที่ฝากเปิดครั้งแรกเนี่ยให้เขาแบบได้ดีๆเขาจะได้มาฝากเราเปิดอีกไงไป ตุ้ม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  อ้าวสเตฟานเดวิส อ้าวมันก็บวกแปดนะเพื่อนมันก็บวกแปดนะ บวกแปดแต่มันไม่ walk out อะดิ บวกแปดแต่ไม่ walk out อะดิไอ้บวกแปดไอ้ดวงมันมานะนี่ฉันชื่อบุษบะขอร้องละเพื่อนเห็นไหมเสื้อเส้นสนามเห็นไหมเห็นเสื้อเส้นสนามไหมดู
ขอร้องละเพื่อน ขอร้อง แอล เอ็น
แอล เอ็น บวกแปดมาเพื่อน แดบไปหนึ่งที แอล เอ็น ทุย อะไร อะไร เก้าร้อยล้านโอ้ยกาท็อปร้อย โอ้โห หัวดอยจริงๆอะไรอ่ะโอ้โหนี่ทุยแบบหลบได้ไม่ทันเลย นี่ไอ้อีกแล้วนะไอ้การที่มึงอีกแล้วนะ วิเย่ไม่ถึงพันล้านแม่งเก้าร้อยล้านมาอะไรเปเรล่ามาอะไรถ้าใบนี้ไม่ถึงแสนนี่คือแบบแย่แล้วนะใบนี้ไม่ถึงแสนนี่แย่แล้วนะเนี่ย นี่สูตรเอาไปไว้ล่างเลยนี่ไหนๆชอบออกใบล่างๆใช่ไหมเพื่อนขอร้องละฉันก็แปะ โอ้โหเอาง่ายๆนะทิโบกุตัวตอนเนี้ยถ้าออกมานี่คือตัวเดียวของเซิร์ฟเลยนะสำหรับทิโบกุตัวเนี่ย วินิซิอุสอย่างเงี้ยซาร่าอย่างเงี้ยนอกเป็นหมื่นเบเซม่านี่สองสามหมื่นนะเนี่ยเบเซม่าทำเป็นเล่นไปคอมเมนต์ตัวไหนพี่ได้ตัวนั้นแน่เดี๋ยวจะเอาน้ำลาดหัวโชว์เลยถ้าได้เกินสามแสนล้านอ่ะเอาน้ำแบบลาดหัวโชว์เลย โชว์ลาดให้เด็กมันดูว่ากูของจริง คาริมเบนเซ่มา คาริมเบนเซ่มา ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสมาวันก่อนลุ้นอียิปต์ฝรั่งเศส ชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรอะ อะไรอะ ใครเนี่ยเอ้ยแต่ว่าเอ๊ะเจ้าของไอดีเขาทำอินเตอร์มิลานพอดีนะเนี่ยแต่แต่แต่มึงใครเนี่ย อะไรโกเซน เบนเซม่าแหมเพื่อนเบนเซม่าแหม มาโก จะมาโกเส้นอะไร โอ้ เหลือจะเชื่อโอ้มาเราบวกโอ้ถ้าไม่ได้มาเตอุดนี่คือแย่เลยนะเนี่ย ได้มาทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านเท่านั้นเองฮะ โอ้โห แล้วก็โกเส้นอะไรเนี่ย เต็มตลาดอ๋อไม่มีโอ้ ในทีมเขามีเรื่องเนี่ย โกรเซนโอ้โหมีแล้วด้วยโอ้เออมาเตอุสเอ้ยมาเตอุสก็อินเตอร์นี่เอออย่างน้อยก็ได้ตัวได้ใช้เลยเอาอย่างน้อยก็ได้ใช้แล้วเอาเหลือจะเชื่ออะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกสลับการ์ดไปเมื่อกี้โอ้โหแล้วเป็นโกเส้นแต่เริ่มต้นเก้าห้าอยู่ล่างๆเลยอ่ะเมื่อกี้ เนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะเนี่ยเพิ่งฝากเปิดครั้งแรกโอ้โหแล้วเปิดอย่างนี้ แล้วเปิดอย่างนี้โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ